นี่คือประโยชน์ของการลดน้ำหนักที่ไม่เคยมีใครเสียเวลามานั่งบอกคุณครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูนั่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ของการลดน้ำหนักนะครับผมว่ามันมีผลดีต่อสุขภาพของเราอย่างไร ในแง่มุมที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อนนั่นเองครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าประเทศไทยของเราครับผมนะครับเคยติดสถิติโลกในเรื่องของการที่เรามีจำนวนของคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยมากที่สุดนะครับ โดยที่มันมีแบบสำรวจครับผมนะครับของ World Obesity Federation ครับผมนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมพบว่าประเทศไทยมีจำนวนของคนที่เป็นโรคอ้วนนะครับสูงเป็นอันดับ เก้า ของโลกในปีนั้นเลยทีเดียวครับผมนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมประเทศไทยของเราเคยติดอันดับหนึ่งของอาเซียนมาแล้วครับ จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้นะผมจะเป็นประเทศบรูไนแล้วก็มาเลเซียครับที่ครองแชมป์มาตลอดในเรื่องของการที่ในประเทศของเขามีปริมาณของคนที่เป็นโรคอ้วนเยอะนะครับผมโดยประเทศไทยของเราครับผมนะโดยเฉลี่ยแล้วจะมีจำนวนของคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในประชากรของเรานั่นเองครับพูดง่ายๆนะครับผมคือเดินมาร้อยคนนะผมเป็นโรคอ้วนกันแล้ว สามสิบเจ็ด คนครับซึ่งต้องบอกงี้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับผมเคยติดอันดับหนึ่งของอาเซียนมาแล้วครับผมในปี สองพันสิบเก้า ครับ โดยอ้างอิงจากตัวของแบบสำรวจของ The Association Southeast Asia Nations Health Report นะครับผมของปี สองพันสิบเก้า ครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเคยเป็นแชมป์มาแล้วในปีนั้นนั่นเองครับผมนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมในระดับของเอเชียนะครับก็ยังค้นพบอีกว่าคนไทยมีปริมาณของคนที่เป็นโรคอ้วนนะครับผมมากกว่าคนในประเทศอินเดียอ่าหลายคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยคนอินเดียมันมีจำนวนเยอะกว่านะเว้ยแล้วแต่ละคนที่เดินมาเนี่ยก็คืออ้วนๆทั้งนั้นนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่าประเทศไทยของเราครับผมมีจำนวนของคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยครับเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรไทยที่มีอยู่ครับผมในขณะที่คนอินเดียครับผมมีการรายงานว่ามีจำนวนของคนที่เป็นโรคอ้วนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรครับผมต้องบอกงี้นะครับว่าตัวของประชากรอินเดียนะมีอยู่ หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนนะครับผมในขณะที่คนไทยเนี่ยนะครับมีอยู่กันอยู่แค่ เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับพอเปรียบเทียบ ratio หรือว่าเปรียบเทียบสัดส่วนของประชากรที่เป็นโรคอ้วนแล้วครับผมประเทศไทยของเราขี่ในส่วนของประเทศอินเดียแต่ถ้าพูดถึงปริมาณของคนที่เป็นโรคอ้วนนะครับผมเปรียบเทียบระหว่างประเทศอินเดียกับประเทศไทยครับแน่นอนว่าประเทศอินเดียนะครับผมมีจำนวนของคนที่เป็นโรคอ้วนมากกว่าอยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามสัดส่วนตรงนี้ครับผมครับมีนัยยะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนในชาติของเรานั่นเองครับผมดังนั้นวันนี้ผมจะมาบอกเลยว่า จำนวนของน้ำหนักที่เราสามารถเอาลดลงได้และทำให้เรามีสุขภาพที่ดีเป็นอย่างไรนะครับผมอย่างแรกอยากให้คนเข้าใจก่อนนะผมเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นโรคอ้วนครับเวลาที่เราเป็นโรคอ้วนนะผมมันไม่ใช่แค่เราสะสมไขมันส่วนเกินเท่านั้นนะครับแต่มันทำให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเรานะผมมีความผิดเพี้ยนไปครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวของ biomarker นะผมก็คือตัวของผลเลือดที่อยู่ในร่างกายของเราครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ overall cholesterol นะผมก็คือ cholesterol ภาพรวมของเรานะครับตัวของ แอล ดี แอล ก็คือตัวของไขมันเลวครับค่าไตรกลีเซอไรด์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของความดันโลหิตนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเรามีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งเรากลายเป็น obesity โดยเฉลี่ยแล้วนะครับผมตัวของ บี เอ็ม ไอ หรือว่าค่าดัชนีมวลกายของคนที่เป็นโรคอ้วนครับผมจะอยู่ที่ สามสิบ ขึ้นไปนะครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มี บี เอ็ม ไอ มากขนาดนี้ครับผมครับคุณรู้ไว้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นโรคอ้วนแล้วนะครับผม ถ้าคุณเป็นโรคอ้วนครับปัญหาทางสุขภาพก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นตัวของความดันโลหิตสูงนะครับตัวของไขมันในเลือดสูงเบาหวานหัวใจนะครับผมในที่สุดครับหรืออาจจะเป็นโรคมะเร็งก็ได้ครับถ้าเกิดใครบางคนเนี่ยนะครับผมมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบเจออาการอักเสบในร่างกายเนี่ยมากจนเกินไปครับนอกเหนือจากนี้ครับผมนะครับการที่เป็นโรคอ้วนครับผมยังมีผลเสียนะครับผมในเรื่องของข้อต่อและก็การใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างมากเลยครับผมแต่ถ้าเกิดวันนี้เราพูดถึงตัวของสุขภาพนะครับต้องบอกงี้ว่าในงานวิจัยของ Obesity Review ครับผมนะครับได้ค้นพบว่า ถ้าเราสามารถลดน้ำหนักลงได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับเราจะสามารถลดระดับของ overall cholesterol คือคอเลสเตอรอลภาพรวมลงได้นะครับเราสามารถลดตัวของ แอล ดี แอล ลงได้แล้วนะครับผมจากการที่เราลดน้ำหนักตัวลงได้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเราสามารถลดในระดับของ blood pressure คือตัวของความดันโลหิตและเราสามารถลดค่าไตรกลีเซอไรด์ลงได้เช่นกันจากการที่เราสามารถลดน้ำหนักลงได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถลดน้ำหนักลงได้ลงเรื่อยๆเข้าไปอีกครับผมนะครับไอตัวของ biomarker เหล่านี้ครับผมก็จะดีขึ้นเป็นลำดับตามไปด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมมันจะมีค่าอีกค่าหนึ่งที่หลายคนไม่เคยสนใจครับผมนั่นก็คือตัวของค่า C reactive protein นั่นเองนั่นคือมันจะเป็นตัวของ marker หรือว่าเป็นค่าดัชนีที่บอกถึงอาการอักเสบภายในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลอดเลือดของเราครับผมยิ่งเรามีระดับของค่า C reactive protein สูงขึ้นมากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงเส้นเลือดตีบแตกตันครับผมครับมีสูงขึ้นมากๆครับดังนั้นในงานวิจัยเนี่ยค้นพบว่าการที่เราสามารถลดน้ำหนักลงมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับจะสามารถลดระดับของ C reactive protein ในร่างกายของเราได้อย่างมีนัยสำคัญครับผมและยิ่งคุณลดน้ำหนักลงไปได้เรื่อยๆครับผมค่าของ C reactive protein ก็จะลดลงเรื่อยๆดังนั้นในส่วนของสุขภาพหลอดเลือดของร่างกายของเราครับผมมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่าการอักเสบภายในร่างกายก็จะลดลงไปเรื่อยๆจากการที่คุณมีน้ำหนักตัวที่ลดลงนั่นเองครับผมเนี่ยก็จะเป็นตัวของน้ำหนักเบื้องต้นที่คุณควรจะต้องเอาลงได้เช่นสมมุติว่าคุณน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลกรัมครับผมเพียงแค่คุณเอาน้ำหนักลงมาได้เพียงแค่ห้ากิโลกรัมครับตัวของ lipid profile ก็คือตัวของค่าไขมันในเลือดของคุณเนี่ยนะครับผมก็ดีขึ้นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถลดน้ำหนักลงมาได้สิบกิโลนะครับผมจากคนที่หนักร้อยกิโลเนาะนะครับคุณจะสามารถลดค่า C reactive protein ของร่างกายของคุณได้คุณจะอยู่ห่างไกลจากมัจจุราชมากขึ้นจะอยู่ห่างไกลจากการที่แบบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นั่นเองครับผมอันนี้คือบอกเลยว่ายิ่งน้ำหนักตัวของเราลดลงมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคต่างๆน้อยลงเท่านั้นครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของคุณภาพของการลดน้ำหนักกันดีกว่าครับทุกวันนี้เราก็จะเข้าใจกันอยู่แล้วว่าการลดไขมันนะผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันส่วนเกินถือว่าเป็นหัวใจสำคัญการลดน้ำหนักน้ำหนักมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับแต่สำหรับคนที่เป็น obesity หรือว่าคนที่เป็นคนอ้วนครับน้ำหนักตัวถือว่าเป็นดัชนี วัดตัวแรกที่คุณจะต้องเอาลงให้ได้ครับ มันไม่มีใครหรอกครับผมที่หนัก ร้อยกิโลหรือ ร้อยยี่สิบ กิโล แล้วลดแค่ไขมันอย่างเดียว แล้วน้ำหนักตัวเท่าเดิม อันนี้คือไม่มีนะผม มันไม่ใช่การทำ recomposition เหมือนคนตกปกติทั่วไปนะครับ ดังนั้นการลดน้ำหนักตัวลงมาได้นะครับผม อย่างมีคุณภาพด้วยเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้คุณมีองค์ประกอบร่างกายที่ดีขึ้นครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถลดน้ำหนักตัวลงมาได้ โดยที่น้ำหนักตัวของคุณนะผมส่วนใหญ่เป็นในส่วนของไขมันส่วนเกินนะครับผม คุณจะเจอว่าตัวของ lean body mass ก็คือตัวของโครงสร้างเดิมของร่างกายของคุณอะตัวของกล้ามเนื้อของคุณนะครับผม มันจะยังคงอยู่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าในทุกๆ ครั้งนะครับผมที่เราสามารถลดน้ำหนักลงมาได้นะครับ ในทุกๆกิโลที่เราสามารถลดน้ำหนักลงมาได้นะครับ จะมีส่วนหนึ่งที่หายไปนั่นก็คือกล้ามเนื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะผมสามารถเอาส่วนของไขมันลงไปได้มากเท่าไหร่ครับ จะยิ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพของคุณมากขึ้นเท่านั้น อันนี้ต้องบอกเลยนะครับผม แล้วไอ้ตัวของกล้ามเนื้อหรือว่าตัวของ fat free mass ของเราเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่ายิ่งเรามีมวลกล้ามเนื้อ หรือว่าตัวของ fat free mass มากเท่าไหร่นะครับ มันยิ่งทำให้ตัวของ biomarker ก็คือตัวของผลเลือดของเรามันดียิ่งขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายของเรามีในส่วนของ metabolic tissue นะครับผมนั่นก็คือตัวของเนื้อเยื่อที่ใช้ในการเผาผลาญครับ และอย่างหนึ่งคือตัวของกล้ามเนื้อของเราครับผมนะครับจะสามารถหลั่งฮอร์โมนออกมาได้หลากหลายชนิดครับผมนะครับที่ช่วยทำให้ตัวของผลเลือดของเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะผมและก็ทำให้ตัวของร่างกายของเราเนี่ยครับผมมีความสมดุลเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับผมนะครับการลดน้ำหนักครับผมไม่ใช่เพียงแค่เราแค่ลดลงปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเดียวไม่ใช่นะครับแต่เราต้องลดให้มีคุณภาพด้วย ซึ่งการลดไขมันอย่างมีคุณภาพนะครับผมคุณจะต้องทำตามสิ่งที่ผมกำลังจะบอกดังต่อไปนี้ครับผมหนึ่งเลยคือ คุณจะต้องฝึกใช้แรงต้าน หนีไม่พ้นครับผมยังไงคุณก็ต้องฝึกใช้แรงต้านไม่ว่าจะเป็นการฝึก weight training การฝึก bodyweight หรืออะไรก็ตามที่มีแรงต้านครับผมนะจะช่วยทำให้คุณสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้มากเลยทีเดียวครับสองคือการควบคุมอาหารครับคุณจะต้องกินโปรตีนสูงนะครับไขมันดีเนี่ยนะครับผมปานกลางหรือต่ำนะครับและ carb นะครับผมก็คือในส่วนของแป้งเนี่ยนะครับผมอยู่ในปริมาณปานกลางหรือต่ำนั่นเองครับก็จะเป็นการกะแบบคร่าวๆนะครับผมว่าเราควรจะต้องกินอาหารเนี่ยในรูปแบบไหนในปริมาณเท่าไหร่ครับผมก็คือโปรตีนสูงเข้าไว้นะครับผมแป้งปานกลางไว้ก่อนแล้วก็ไขมันเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ปานกลางแล้วก็ต่ำเข้าไว้ครับจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักในรูปของไขมันได้และสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อของคุณไว้ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับผมต่อมานะผมนั่นก็คือเรื่องของการที่ไม่ทานอาหารน้อยจนเกินไปครับเพราะว่าการทานอาหารน้อยจนเกินไปจะมีผลทำให้คุณสูญเสียตัวของ fat free mass เพิ่มมากขึ้น ต้องลองนึกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราลดน้ำหนักลงมาได้นะครับผมลงทั้งไขมันซึ่งก็ดีใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อของเรามันลงด้วยครับผมนะครับมันจะทำให้ผลเลือดของเรา หรือว่าตัวของค่าคอเลสเตอรอลหรือว่าตัวของไตรกลีเซอไรด์หรือว่าตัวของ blood pressure ในร่างกายของเรา หรือแม้กระทั่งตัวของ C reactive ก็คือตัวของค่าดัชนีวัดความอักเสบในร่างกายของเราเนี่ยครับผมมันจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่นะครับสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคนที่เป็น skinny fat เนี่ยเยอะมากคือแบบคนที่แบบผอมลงพุงครับก็จะเจอว่าผลเลือดเนี่ยยังคงแย่อยู่เนื่องจากว่าตัวของ fat free mass ตัวของมวลกล้ามเนื้อในร่างกายของเขาเนี่ยมันน้อยมันเลยทำให้ตัวของผลเลือดที่อยู่ในร่างกายของเขาในในเลือดของเขาเนี่ยนะครับผมมันไม่พัฒนาตาม ตัวของน้ำหนักตัวของเขาที่มันลดลงไปด้วยครับผมนะดังนั้นนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณลดน้ำหนัก คุณจะต้องสนใจในเรื่องของคุณภาพในการลดน้ำหนักของคุณด้วยนั่นก็คือการลดไขมันลงมาให้ได้มากที่สุด และพยายามสูญเสียกล้ามเนื้อให้ได้น้อยที่สุด ซึ่งวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับผมสูญเสียกล้ามเนื้อน้อยที่สุดผมก็บอกไปแล้วนะครับผมก็คือฝึกใช้แรงต้านเข้าไว้กินโปรตีนสูงแป้งปานกลางไขมันต่ำเข้าไว้ครับผมนะครับและที่สำคัญที่สุดมากไปกว่านั้นนั่นก็คือ การที่เราพักผ่อนให้มากเพียงพอ และถ้าเกิดว่าเราสามารถนอนได้มากเพียงพอครับการลดไขมันส่วนเกินจะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อนะครับก็จะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันทำให้คุณสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ มีรูปร่างที่ดีขึ้นได้ และสามารถลดน้ำหนักลงได้อย่างมีคุณภาพสูงสุดนั่นเองครับดังนั้นฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะมากๆนะครับผมคุณสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นมากๆได้ เพียงแค่คุณสามารถลดน้ำหนักลงมาได้ในทุกๆกิโลกรัมของคุณนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ